ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบกับน้าจ๊ะอีกตามเคยครับพี่น้อง
หาของ
มื้อนี้ก็มีอาหารแซ่บๆ พี่น้อง มากินครับ นี่ครับ เป็นแกงเห็ดพี่น้อง
กินหยังกินแลง
แกงเห็ดใส่บักอือพี่น้องครับ แกงเห็ดฟาง แกงเห็ดฟางพี่น้อง
แม่นอนแล้วติ
แกงเห็ดฟางแซ่บๆ พี่น้องเนี่ย ปลายทวนๆ พี่น้อง พี่น้อง อันนี้ก็ไปตำบักแตงอีกตามเคยครับพี่น้องครับ ตำบักแตงอีกตามเคย ตำเองครับ ด้วยฝีมือของน้าจ๊ะครับ
เจ้าออกหมดแล้วติ
น้าจ๊ะตำบักแตงสู่กินครับมื้อนี้กับเมียสองคนครับพี่น้องครับ มันก็มีขั้วจิ้งหรีดพี่น้องครับ ขั้วจิ้งหรีดแซ่บๆ ซื้อมา 50 บาทพี่น้องแล้ว ขั้วจิ้งหรีด สะดิ้งพี่น้อง สะดิ้ง แล้วก็มีแจ่วครับ แจ่วแมงดาพี่น้อง แจ่วปลาแดกดา แมงดาครับ แมงดา มีผักขาตามเคยพี่น้องครับ นี่ผักขา ผักขาอีกตามเคยพี่น้อง แซ่บๆ แล้วก็มีผักไส้พี่น้องครับ ผักไส้เพื่อสุขภาพ มื้อนี้เป็นอาหารเพื่อสุขภาพพี่น้องครับ นี่ครับ ผักไส้ครับ ผักไส้ ผักไส้สดๆ พี่น้องครับ เดี๋ยวครับ แซ่บๆ พี่น้องครับ มาครับ มา กินกับน้าจ๊ะครับ มื้อนี้ก็กินเพื่ออยู่ อยู่เพื่อกินก็จะเอาพี่น้องเนาะ กินแซ่บๆ พี่น้องมื้อนี้ ข้าวฮ้อนๆ พี่น้อง อายทวนๆ ครับพี่น้องเอ้ย วางกับเผาปลาพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้อง คักเลยพี่น้องเอ้ย คักคักพี่น้องครับ มาครับ มา กินกับน้าจ๊ะอีกตามเคยครับมื้อนี้ สู้ๆ ครับพี่น้องครับ สู้ๆ คำใหญ่พี่น้อง น้องเห็นบ่เนาะ เดี๋ยวยกเลยพี่น้องนะ แจ่วแมงดาพี่น้อง ผักไส้มันขมพี่น้องฮะ ผักเนื้อครับ แจ่วมะอือพี่น้อง แจ่วมะอือใส่เห็ดฟางครับ ผักชะอม
ตอบนี้ตอบนี้เจ้า
แซ่บพี่น้องเนาะ ตรงไหนพี่น้อง เอ็น้องทั้งบ้านเขาเลี้ยงมาแล้วพี่น้องเลย ได้ยังกินแล้งกันเนาะคุณเนาะ ทั้งทีครับ
มันก็อยาก เป็นเลยนั่งผู้เดียวนั่งบอก
ไม่ของงานเขาการกับ ได้ยังกินแล้งกันเนาะ ผมก็เป็นหัวหน้าจารย์นะครับเด้อทั้งคุณนะ
เอา เวลาเอา เอานั่น แค่ใส่เขียนไป เขียนเขียนเขียน เอาข้างหน้า นี่บอก
สุดยอดพี่น้อง น้องอยู่ใจกัน ได้ยังกินแล้งกันบอกนะจ๊ะเด้อเขาไม่บอกนะจ๊ะเด้อเนาะ
สารมันเป็นสีทองส่วนของเรา
ดูตั้งแต่ฝนตกแน่พี่น้องเลย ดูพี่ก็ตกแต่วันครับมื้อนี้บ่ตกครับพี่น้องเงียบกิ๊บป่านโปสักพี่น้องครับนี่ครับ ปักใส่เพื่อสุขภาพ
ถูก
คือทางอีสานพี่น้องฮะแกงเห็ดตำแตง ฮะ หอนไร ปึ้งเขาเรียกว่าพี่น้องครับพี่น้อง
กินน้ำหม้อ
พี่น้องเด้อ
น้ำคือแบบ มองได้บ่น้ำกินด้วยสิว่างดอก
แซ่บพี่น้องครับ ถึงแล้ว ฝากไว้กดแชร์จ้าแล้วพี่น้องได้อ
มีได้มีลูกอยู่ดีค่ะ
นะจ๊ะ พาแซ่บพี่น้องเนี่ย
มันจะมี
ตำถั่วตำแตง ขั้วจิ้งหรีดแกงเห็ดครับตำแจ่วแมงดาครับพี่น้อง
ลูก
สำหรับวันนี้
นี่แหละ
น่าจะฝากกดไลค์กดแชร์จ้าเด้อครับ บอกให้เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปพี่น้องนะ จังไดก็สวัสดีครับ